การทำดินหมักให้มีคุณสมบัติในการเพาะต้นกล้าใกล้เคียงกับพีทมอสขั้นตอนแรกเราจะใส่ดินลงไปก่อนใช้ 10 กิโลนะครับตัวนี้เป็นดินแห้งถ้าเกิดไม่มีนะครับแนะนำให้ใช้ดินบริเวณใต้โคนต้นไม้ดินที่เราไม่ใช้ก็คือดินทรายและดินเหนียวนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ปุ๋ยหมักเข้าไป1กิโลกรัมใช้ปุ๋ยหมักได้ทุกชนิดและในวันนี้เราใช้เป็นปุ๋ยหมักที่เราทำมาจากลำตัวนี้จะให้น้ำหนักที่เบาแล้วก็สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีจากนั้นนะครับเราจะใส่มูลไส้เดือนลงไป1กิโลกรัมประโยชน์ของมูลไส้เดือนก็คือบำรุงดินเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะครับยังบำรุงพืชส่งเสริมการสร้างฮอร์โมนต่างๆให้กับพืชจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำเพื่อให้ความชื้นให้เราค่อยๆเติมนะครับอย่าให้ชื้นจนเกินไปเติมเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบนะครับจากนั้นให้เราตรวจสอบความชื้นให้พอเหมาะก็คือเราต้องกำให้ติดกันอย่าให้มีน้ำไหลตามง่ามมือได้ที่แล้วเราก็จะนำไปใส่กระสอบซึ่งเป็นภาชนะหมักในวันนี้หลังจากที่เราใส่กระสอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการรัดด้วยเชือกฟางจากนั้นเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มเป็นเวลา7วันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้